สอนวิธีดังไวใน TikTok ทำไมต้องดังไวใน TikTok ถ้าไม่อยากดัง ก็ไม่ต้องแอดเพื่อน และเล่นคนเดียว ดูคนเดียว ไม่ต้องให้ใครมาเม้นบล็อกเลยนะ ค่าการมองเห็นเนี่ย เข้าไปบล็อกเลย บอกอย่าให้คนอื่นเห็น กูดูคนเดียว แล้วก็เข้าไปบล็อกเลยว่าให้คนมาคอมเมนต์ แล้วก็อย่าเพิ่มเพื่อน เพราะฉะนั้นอ่ะ TikTok อ่ะถ้าไม่อยากดังก็เล่นคนเดียว ถ้าอยากดัง เราไม่ใช่คนดัง เราต้องเพิ่มเพื่อนเยอะๆ การเพิ่มเพื่อนใน TikTok มันมีขีดจำกัด เราอ่ะมีเพื่อนได้ประมาณไม่เกิน10,000 คน หลังจากนั้นเราจะเพิ่มเราอ่ะจะไปขอเขาเป็นเพื่อนไม่ได้ คนดังใน TikTok หลายคนเขาก็มีเล่ห์เหลี่ยม พอเขาขอแอดเพื่อนเยอะๆเยอะๆเยอะๆเสร็จ วันหลังเขาไปแอบลบเพื่อนเราทีหลัง แล้วเขาก็ดูเหมือนดังดูเหมือนไฮโซใน TikTok และ TikTok อ่ะ คนที่เข้ามาเมื่อปีหรือ2 ปีที่แล้วอ่ะทำเล่นๆก็ได้เหมือน Facebook ทำเล่นๆก็ได้ยอดได้ไลค์แต่คนที่เพิ่งเข้ามาปีนี้อ่ะคู่แข่งมันเยอะเขาต้องมีเทคนิคมีศิลปะ แล้วคนที่มีเพื่อน2 คน มีเพื่อน10 คน มีเพื่อนไม่ถึง100 คน ก็ถ้าเขาไม่คิดจะทำธุรกิจ ไม่คิดจะดังใน TikTok ไม่คิดว่าจะเอา TikTok ไปทำเงิน เขาก็ทำได้ เขาก็เล่น เขาก็บล็อกได้ เอาไว้ส่องเพื่อนอย่างเดียว แต่ถ้าคิดจะทำธุรกิจ ถ้าคิดจะดังไว คิดจะมีตัวตนใน TikTok ถ้าคิดจะทำเงินจาก TikTok ก็ต้องดัง ก็ต้องดังไวๆ ทีนี้การดังไวๆ มันก็มีเทคนิคการทำไวรัลคลิปไวรัลคลิป ไอการจะเข้าตั้งใจไปทำไวรัลคลิปอ่ะ มันก็มีเทคนิคโน่นนี่นั่น ก็มีบางคนสอนไม่เยอะ และอีกคลิปหนึ่งคลิปธรรมชาติก็คือ การเข้าไปมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนในTikTok การเข้าไปกดเม้นต์กดหัวใจให้เพื่อน การเข้าไปดูคลิป ไอ้คนที่บล็อกคอมเมนต์ไม่ให้เพื่อนมาคอมเมนต์ได้ หรือไม่ได้เข้าไปดูการตั้งค่าว่า เฮ้ย เราอะบล็อกคอมเมนต์ไว้ ก็แสดงว่าใครอยากมาทักอยากมาคุยก็คุยไม่ได้ เพราะว่าเราไปตั้งค่าบล็อกคอมเมนต์ไว้ ถ้าเราอยากเป็น TikTok ส่วนตัวไม่อยากทำธุรกิจ เราจะบล็อกคอมเมนต์บล็อกอะไร ตั้งไว้ไม่ให้ใครมาดูไม่ต้องมาส่องไม่ต้องโพสต์ได้ แต่ถ้าเราอยากดังอยากหาเงินใน TikTok เราก็ต้องเปิดคอมเมนต์ไว้ให้เพื่อนมาคอมเมนต์ การคอมเมนต์ การตอบกลับ การมี engagement ในTikTok ในทุกช่อง engagement มันมีค่ามาก แต่หลายคนนะไม่รู้ไม่เข้าใจว่า เอ๊ะ บางครั้งเราคิดไม่ถึงเนาะว่า เอ๊ะทำไมเขาทำโพสต์อย่างนี้ทำคลิปอย่างนี้ เพราะว่าเขาอยากได้ค่า engagement อยากได้กระแส ทุกอย่างมันก็มีเคล็ดลับ และทุกอย่างมันต้องมีเวลา การเพิ่มเพื่อน เพื่อนน่ะยิ่งมากยิ่งดี ในทุกแพลตฟอร์มนะ ถ้าคุณไปเล่นแพลตฟอร์มไหนคุณมีเพื่อนไม่ถึง100คนน่ะ แสดงว่าคุณยังไม่ได้เล่นยังเล่นไม่เป็นเลยนะ